เอาละกาบก็เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะมารีวิวโดรนที่เพิ่งซื้อนะครับ โดรนจากอเมริกามันพังนะครับ มันไปตกไหนมาไม่รู้มันพังแล้ว
เหี้ยอะไรของมึงวะมึงอะเป็นเหี้ยอะไร
นี่โดรนใหม่มันมีกล้องด้วยนะครับ
ลูกกูไอ้ กูจะทำอะไรอ่ะ มันก็เรื่องของกูปะ
นี่
กูยังไม่ว่าอะไรเลย
นี่นะครับ
ที่มึงหลอกกูมาตั้งนานอ่ะ
โดรนพับได้
กูไปหลอกอะไรมึงไงไท
ได้หาซื้อ
ก็ที่มึงรู้อยู่แล้วไง
ได้หาเรื่องซื้อโดรนใหม่อีกแล้ว
ว่าพีกับพี่ดีมเป็นแฟนกัน
นี่นะครับไปซื้อโดรนใหม่และโดรนจากอเมริกาพังแล้ว
แล้วไหนจะตอนที่มึงเคยเจอกูในงานคอนเสิร์ตปีก่อนอีกอะ
นี่ เหมือนของพี่ไปนะครับ
สนุกมากเหรอวะ
แต่ไม่
ที่ได้ปั่นหัวกูเป็นไอ้โง่อะ
มีกล้องด้วยครับ มีกล้อง
มึงสนุกมากเหรอ ที่กูไม่บอกมึงอะ
ประมาณนี้ครับเดี๋ยว
กูไม่ได้จะแกล้งมึงนะเว้ย เพราะอะไรวะกูอยากจีบมึงไง
วัน อีก พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนะครับ
แต่มึงชอบเอิญไม่ใช่เหรอวะ
ต้องไปถ่ายคลิปที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอเมือง นี่ว่า กระโดดประมาณนี้ถึงบินได้นะครับบินได้
ขนมมึงรู้นะเว้ย เอิญเขามีแฟนแล้ว และคนเดียวที่กูชอบมาตลอด
เก็บโดรน
คือมึงไทย
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องโดรนใหม่
กูชอบมึง
จบแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่ง
ชอบมาตั้งแต่วันแรกที่กูเห็นมึงแล้ว
ส่วน การฉลองสิบซับนี่นะครับ
นะ
ก็เป็นการเช่าเรือยอชต์นะครับ
ที่กูขอให้มึงช่วยกูอะ เพื่อมึงถึง
เฮ้ว่าจะเซอร์ไพรส์ว่าจะเซอร์ไพรส์
ปฏิเสธกูวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูโดโดรนจากอเมริกานะครับ
มึงเริ่ม
รอตรงนี้ก่อนนะ
ก็มึงบอกว่ามึง
โอเค มาแล้ว
กูเลยจริงนะเว้ย
นี่โดรนจากอเมริกาไม่มีกล้อง
แค่อยากให้มึงรู้ว่า
พังแล้ว
เมื่อก่อนที่กูไม่เคยแกล้งมาจีบมึงเลย
ใช้แบตไม่เข้า รีโมทมัน แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของจากอเมริกาทุกอย่างเลยครับ มา ปิดประตูด้วยนะ
ที่กูไม่มาคุยกับมึง ไม่มาเจอหน้ามึง ทำตามที่มึงขอ
รีวิวแต่ของผมนะครับ
กูทำได้
อันนี้กระเป๋า Adidas นะครับ มาจากอเมริกา
แต่พอกูเห็นมึงอยู่กับคนอื่นแล้ว
เดี๋ยว
ให้กูเลิกรู้สึกกับมึงกูทำไม่ได้แล้วมึงคิดว่ากูทำได้วะ ตั้งแต่วันที่มึงหายไปอะ
เออ
ชีวิตกูไม่เคยเหมือนเดิมเลยเว้ย
นี่นะ รถอันนี้นะครับ มาตั้งนานเลยนะครับปีนึงแล้ว
กูจะไปไหนกูจะทำอะไรอ่ะกูเห็นแต่หน้ามึงอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่เกี่ยว
ขนาดในฝันอ่ะ มึงยังตามมาแกล้งกูเลย
เหลือนะครับหมด เอ้ย
มึงคิดจะรับผิดชอบกับสิ่งที่มึงทำไว้บ้างปะวะ
อันนี้ก็ไม่เกี่ยว อันนี้นะครับจากอเมริกา
ฮะ
อีก
กูว่ากูคงกลับไปแกล้งจีบมึงไม่ได้แล้วว่ะ
เอาว่าชาร์จแบตให้พ่อ
เพราะต่อจากนี้กูไปจีบมึงจริงๆละ
เล่นวิดีโอ
ลองไหม ลองมาเรียนรู้กัน
เล่น ยูทูบ
มึงยังไม่ต้องชอบกูมากก็ได้เว้ย
นี่ นี่น้องใหม่
อันไหนมามาโทรศัพท์พ่อเด้
กำลังใจให้กันก็พอ
นี่ถ่ายคลิปก่อนนี่ก็ประมาณ ดูคน
อันนี้กูพูดจริงนะ ไม่ได้ซ้อมบท
นี้ด้วย นี่หมดก็ประมาณนี้นะ ไอ้โดนติดกล้อง โดนพับได้นี่ครับไม่ได้มาจากอเมริกานะครับซื้อมาจากไทยแลนด์นะครับนี่ไม่เกี่ยวนะ มานี้นะครับ โอ เคมานี้ เอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ก็ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ ลืมเอามารีวิว นี่เกี่ยว ลูกนี้ไม่เกี่ยว ไป